เลนถนนโค้งเลขสามนะครับเหมือนเลขสามเพราวันเออเหมือนเรามาพักกันที่สปันดีวิวนะครับอยู่ในสปันบอกเกลือจังหวัดน่านนะครับมาเที่ยวบอกรเือก็ต้องมาเที่ยวบอกรเือด้วยใช่ไปบอกอีกทีมัคงไปไม่ได้ชื่อว่าเวนิสสโลบาที่มีตรงระเบียงนะครับที่เห็นเป็นวิวหน้าท่านบันไดของสะพานโบราณบอกระือนะครับมันหุ่ยๆุยว่ามันอยู่ยโอเคขออนุญาตเปิดคลิปตรงนี้นะครับทีทีแล้วควรจะเปิดตั้งแต่ตอนอยู่บ้านแล้วคลิปนี้นะครับก็เป็นทิป ปีใหม่อีกหนึ่งทริปนะครับหลังจากทริปที่แล้วที่เป็นทริปเชียงใหม่ก็คือปีที่แล้วนีเถ้ากับว่าเรามาทริปกันปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับไม่มีเวลาไปไหนเลยก็เอาว่าทริปนี้เรามาเที่ยวนานนะครับมาเที่ยวที่บอกเกลือนะครับแถวสะปันนะครับเมื่อคืนเดินทางมาชลบุรีแล้วก็แวะไปที่เขาสวรรค์ไปนอนหนึ่งคืนแล้วก็เพิ่งออกจากเขาสวรรค์มาเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็ตรงมาดิ่งมาที่นาเลยตอนนี้เรามาถึงนาแล้วแล้วก็กําลังจะไปที่สะปันนะตอนนี้มาถึงรงม่่นขี่ม่วงขับรถผ่านมาาาาารนนน้้ะะะกกววว่เหแแแแฟออลยยขจ มุ่งหน้าไปเลยเพราะตอนนี้4ี่โมงกว่าแล้วกลัวจะไปถึงเย็นนะครับแต่ว่ามันอดไม่ได้จริงขอแวสะสักหน่อยม่อนกิ่ม่วงเดี๋ยวพาไปดูว่าวิวสวยขนาดไหนสั่งกาแฟไว้แล้วด้วยเดี๋ยวไปกินกาแฟกันปะเย จากร้านกาแฟวิอยู่ม่วงนะครับแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่อกเบือนะครับจะก็จะไปที่พักที่อยู่สบปันตอนนี้เราวิ่งมาถนนเล็กถนนโค้งเลขสาเดี๋ยวไปดูกันว่าถนนโค้งเลขสาในตำนานหรือว่าถนนที่เขาบอกว่าเป็นรอยฟ้าของประเทศไทยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเยี่ยม เร,เราก็มาถึงแล้วนะครับเลขถนนโค้งเลขสามนะครับโค้งเลขสามในตำนานนะครับก็คือใครมาบอกเดือก็จะมาแวะถ่ายที่ถนนตรงนี้กันหมดเลยมันสวยมากเออมันก็เลขสามจริงๆวะ่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาน่า,าจะมันหน้าดึเหมือนเลขสามเพระว่าเออเหมือนทำไมดูในกล้องมันไม่สวยกับดูด้วยตาวะคนมากันเพียบเลย ครับและที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเรามาพักกันที่สปันดีวิวนะครับอยู่ในสปันบอกเรือจังหวัดน่านนะครับเมื่อคืนมาถึงก็ค่ำแล้วนะครับประมาณ6กโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งนะครับมืดตื๊อตือมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเลยไม่ได้ถ่ายเลยมาถ่ายตอนเช้าผมม่าเช้าบรรยากาศดีมากนะครับหมอกลงแล้วก็อุณหภูมิประมาณ9องศาโคตรหนาวนะครับเมื่อคืนนอนแทบไม่่อ้หลับเลยอ่ะเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันดีกว่านะครับก็เป็นที่พักที่อยู่รายล้อมไปด้วยขุนเขานะครับแล้วก็มี ทุ่งนาคือหลักๆๆตัวนี้มันก็เป็นทุ่งนาเนี่ยแหละแล้วก็เอาสร้างที่พักมาติดอยู่ข้างทุ่งนานครับสวยมากๆที่สปันนี้ก็มีที่พักที่เป็นหลายแนวนะครับที่เป็นทั้งอยู่ในสวนอันนี้เป็นมุมด้านล่างอยู่ติดทุ่งนาแล้วก็จะมีส่วนที่อยู่บนเขานะครับก็จะเห็นแลนด์สเคปโดยรอบเดี๋ยวเราพาไปดูพื้นที่รอบๆที่พักดีกว่าไป ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่พักแล้วนะครับแล้วก็มาเที่ยวบอกืมาเที่ยวบอ,ก,อ,วบอกือก็ต้องมาเที่ยวบอกือนะครับถ้ไ<อ>าไปบอ่ออื่นก็คงไปไม่ได้จริงๆมันก็เป็นหมู่บ้านนลครับเป็นชุมชนที่เขาผลิตเกลือสินทเทาเป็นเกลือภูเขามานานกว่า800ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลายปเป็นแหล่งท่องเที่ยวโอ้คนเยอะมากเพราะว่ามันช่วงปีใหม่พอดีเดี๋ยวเรามาเดินดูในหมู่บ้านกันว่าม,มีอะไรบ้างน,นะครับแม่จะเคยได้นะครับมาถึงน้องซีนหลับซะก่อนเลยต้องอุ้มไปด้วยถ่ายไปด้วยแม่หายไปไหนแล้วไปซื้อของอยู่อยเเราไปดดินดูกัน่าบ้นมีอะไรบ้าป ซื้อไข่ต้มเกลือมากินดูนะครับสามฟองยี่สิบบาทกินแล้วเป็นไงบ้างก็งคล้ายๆไข่ต้มที่เรากินกันปกติแต่ว่ามันจะมีรสชาติาาที่กรมกรอบกว่าอือกรมกรอบยังไงเขาแอบเอารสดีใส่ไปแน่เลยใช่มันจะแบบเผาเค็มไหมไม่ชุนเค็มแต่ว่าก็แบบรสชาติอ่ะมันไม่เหมือนที่เรากินอ,ะอ่ะหน้าตาจริงจังมากเอามาลองกินกันดูแล้วกันครับสามฟองยี่สิบเท่านั้นเมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมากคอนเฟิร์ม นี่เราก็เดินไปถึงบ่อ,อกเกลือเลยนะครับนี่บออกก่อเกลือโบราณหน้าตาเป็นอย่างนี้ mm. ก็เป็นคล้ายๆบอ่อน้ําบาดาลใต้ดินนี่แหละนี่มีขนสาวน้ําขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูในบอ่อกันว่าเป็นยังไง mm. น่าก็เป็นน้ําน้ําใสๆนี่แหละเป็นน้ําเค็มๆ mm hmm. อ่าให้มีสิทธิ์ลองชิมดูนะครับนี่นี่อ่าเป็นยังไงบ้าง mm hmm. เค็มเหมือนน้ำทะเลไหม mm hmm. ประมาณนั้นมันก็เป็นน้ําเค็มๆนี่ยแล้วก็มาทำเป็นเกลืออีกทีหนึง่งที่ไข่คือบไข่ต้มเกลยอ่อยมากเลยอ๋อไข่ต้มเกลือที่ว่าคือคงเอาน้ําอันนี้มาต้มเลยมั้งเออหวานเปี้ยว มันคืออะไรวะมีกล้วยเลยใช่ไหมไมีกล้วย ก็กลับมาจะบอกเลือนะครับพอดีอยากมาดูนาขั้นบันไดนะครับก็เลยเลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับมาตรงจุดตรงนี้เรียกว่าบ้านเวนนะครับก็เลยมาหากาแฟกินกับเจอคาเฟ่เล็กๆอยู่ที่หนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านเวนเลยนะครับชื่อว่าเวนิสสโลบาคอฟฟี่นะครับเป็น้าแฟเล็กนะครับที่มีตรงระเบียงนะครับที่เห็นเป็นวิวนาขั้นบันไดของบ้านเวนเลยนะครับโอ้สวยมากแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับปีใหม่นาขั้นบันไดมันก็ไม่ค่อยจะเขียวเท่าไหร่นะครับมันก็เป็นแห้งๆหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะคร รถมานี่แบบว่าโอ้โห,โโหเจอกระจกมาตลอดทางนะครับแดดเปรี้ยงเลยฮนะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสุดยอด เี๋เราก็กลับมาจากบ้านเวนแล้วนะครับหลังจากที่ไปดูนาขั้นบันไดมาเมื่อกี้นี้ก็สวยดีวันนี้เราก็มาเข้าที่พักอีกที่หนึ่งนะครับเรามาพักที่สปันสองคืนสาหรับคืนที่สองนี้นะครับเรามาพักที่สปันฮิวนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเออมื่อวานก็จะเป็นแนวแนวแบบเป็นห้องพักปกติอยู่ริมนาวันนี้เราก็มาเป็นสไตล์เต็นโดมบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าห้องพักของเราเป็นยังไงบ้าง Sí. พอตกเย็นนะครับที่นี่นะครับช่วงเย็นๆประมาณข้ามมนเย็นเป็นต้นไปนะครับก็จะมีตลาดเล็กๆนะครับเรียกว่าเป็นถนนคนเดินก็ได้นะครับอยู่ตรงสะพานข้ามลำธารของสเปนนี่แหละนะครับก็เป็นสะพานที่อยู่กลางหมู่บ้านเลยเขาก็จะจัดเป็นถนนคนเดินเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีพวกของกินของขายเยอะมากๆนะครับอยู่บนสะพานแห่งนี้แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันที่นี่เยอะนะครับเขาก็จะมาเดินซื้อของกันที่นี่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมบรรยากาศดีมากๆดูข้างหลังโอ้โหท้งนี้เป็นสะพานข้ามลำธารอันนี้นะครับแล้วก็ ภาพบรรยากาศดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างครับรบ,บอกเลยเลยว่าสุดยอดนามามาครับสับปันบอกเอบือสับปะนน้านเย่เฮ้ทำอะไรคะทำอะไรคะทำอะไรอ่ะเอาเลยเอาไม่คุยด,ด้วยซะแล้ว อาอถ่ายอยู่แล้วยังไงยังไม่อยู่ตรงนี้เขาเป็นอะไเป็นลำธารใช่ไหมลำธารต้นแม่น้ำอะไรทุกอย่างแม่น้ำน่านบ่ไปลูกก็ตอนนี้ผมอ,อน,นูปเดี๋ยวพูดไปอะ่ะเสียงมันเข้ากล้องเลยเอาละครับมาถึงช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เฮ้ยนี่ยังไม่ได้มีผมหวัวยุ่งมากเพิ่งตื่นนะครับเมื่อคืนเราก็มาพักกันที่สปันฮิลนะครับวันนี้ตื่นตอนเช้าก็ตื่นมาโอ้โหหมอกพ่วมเลยหมอกเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะครับตอนเช้าก็เลยมาเดินเล่นเซเวดูว่าจะยังไงบ้างหนาวน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับแต่ว่าหมอกเยอะมากไปเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่รอบๆกันเดี๋ยวพอเดินมาได้หน่อยก็เจอสะพานที่อยู่ใ,ใกล้กันนะครับเป็นชื่อ สะพานโบราณบอกเกลือนะครับเป็นสะพานสะพานไม้สะพานเชือกซึ่งน่าจะมีมานานแล้วเดี๋ยวลงไปดูว่ามันยังโอเคอยู่ไหมอมันดุยดุยว่ามันยุยยุย <laughs> ตอนเช้าวันที่5้านะครับหลังจากที่เราเดินทางกลับมาจากสปันจังหวัดน่านนะครับเมื่อวานนี้นะครับล้วก็ได้มาต่อกันที่เขาคอนะครับเป็นคืนปิดท้ายทริปนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับนะครับเมื่อวานมาถึงค่อนข้างเย็นแล้วก็ค่อนข้างมืดนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายที่พักให้ดูนะครับในคืนนี้เราได้มาพักที่ภูรับหมอกนะครับเขาคอนะครับที่พักก็จะเป็นนอกแนวเป็นเต็นนะครับแต่ว่าเป็นเต็นที่เรียกว่ามีมัลติฟังกชันนะครับก็คือมี ประกอบทุกอย่างพร้อมเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเขาเคตอนเช้าก็ต้องมีทะเลหมอกแน่นอนนะครับจุดที่เรามาพักตรงนี้จะอยู่ในจุดที่อ,อ,อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ํารัตนัยนะครับเวลาหลายคนมาที่นี่เขาจะต้องมาดูทะเลหมอกที่นี่นะครับปกติแล้วช่วงหน้าหนาวทะเลหมอกจะไม่มีแต่ว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับตื่นเช้ามาเฮ้ยมีทะเลหมอกว่ะเพราะตรงนี้มันพื้นที่ทอาจจะไม่ค่อยได้โล่งมากแลด์เคปอาจจะได้ไม่ได้เห็นเป็นทะเลหมอกที่แบบกว้างมากนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เราก็ยังอยู่ที่เขาคออยู่นะครับตอนแรกเราจะไปที่ทุ่งกังหันลมเขาคอนะครับแต่ว่าดูจากแมพแล้วโอ้โหรถเยอะมากนะครับดูแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้เพราะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เลยไม่ไปดีกว่าแล้วพอดีจะกัดทางนี้ด้วยนะครับก็เลยแวะมาที่เขาตำหนักเขาคอนะครับเวลามาเขาคอที่ไหผมจะแวะมาที่ที่สปปีนะครับเพราะว่าสวยมากก็เดี๋ยวไปดูกัน

ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับที่ชนบุรีกันแล้วนะครับสำหรับ,บทีมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆนะครับขับรถโคตรไกลโคตรเหนืหน่อยโคตรมันเพราะว่าเจอโค้งตลอดนะครับแล้วก็เจออะไรหนาวหนาบรรยากาศหนาวหนาวตลอดทุกวันเลยนะครับเรียกว่าเออเป็นทิปที่ได้ใจมากๆนะครับ่อจะจากกันวันนี้นะครับก็ขอย้ำทิชตู่นี้เลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่คนมาจอดรถชมวิวกันที่นี่เยอะที่สุดในเขาคอนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวกลางของเขาคอก็จะเห็นมุมด้านหลังเป็นวิวอ่างเก็บน้ำรัตนัยนะครับก็คือวิวที่ ตอนเช้าเนี่ยก็จะเห็นทะเลเหมอกตรงนี้แบบโอ้ยว่างใหญ่สวยงามมากๆนะครับเสียดายตอนเช้าเราไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับเพราะว่าที่พักอยู่ค่อนข้างไกลนะครับก็ขับรถก็มาลำบากเอาเป็นว่าเดี๋ยวออาวนี้ไปคลิปที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทย่